สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเซตที่เท่ากันและเทียบเท่ากันค่ะ เซตที่เท่ากัน equal sets or identical sets เซต A จะเท่ากับเซต B หมายถึงสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ เซต A เท่ากับเซต B สามารถเขียนสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือ A เท่ากับ B ส่วนเซตที่ไม่เท่ากัน เซต A ไม่เท่ากับเซต B หมายถึงมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต A ที่ไม่ใช่สมาชิกของเซต B หรือมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต B ที่ไม่ใช่สมาชิกของเซต A ค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ A ไม่เท่ากับ B อ่านว่าเซต A ไม่เท่ากับเซต B ค่ะ ตัวอย่างนะคะ กำหนดเซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เซต B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก และเซต C เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด จงหาว่ามีเซตใดบ้างที่เท่ากัน นักเรียนตอบได้เลยนะคะ ตอบว่ามีเซตอะไรบ้างคะ คำตอบก็คือมีเซต A เท่ากับเซต B ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ กำหนด A เท่ากับเซตของ A B C B เท่ากับเซตของ เอ บี และ C เท่ากับเซตของ B C A จงหาว่ามีเซตใดบ้างที่เท่ากัน และเซตใดไม่เท่ากัน ให้เวลาคิดนะคะ ระหว่างนี้ก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะ อ่า โอเคค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เซตที่เท่ากันก็คือเซต A กับ C นะคะ ส่วนเซตที่ไม่เท่ากันก็คือเซต A กับ B และ B กับ C ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ กำหนด A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก C เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบ จงหาว่ามีเซตใดบ้างที่เท่ากัน และเซตใดไม่เท่ากันนะคะ จะเห็นว่าเขากำหนดเซตมาให้เป็นแบบบอกเงื่อนไข ถ้าจะให้ง่ายนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนเซต A B C เป็นแบบแจกแจงสมาชิกได้ นั่นก็คือเซต A เท่ากับ ถูกต้อง เซตของ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เซต B เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก ก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เช่นกัน และเซต C เท่ากับเซตของจำนวนเต็มลบ ก็จะเท่ากับ จุดๆๆลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง นะคะ จงหาว่ามีเซตใดบ้างที่เท่ากัน ถ้าเราสังเกตนะคะ เห็นชัดเลยว่ามีเซต A กับเซต B ที่เท่ากัน แล้วก็เซตที่ไม่เท่ากันก็จะเป็นเซต A กับ C นะคะ ที่ไม่เท่า แล้วก็ B กับ C ไม่เท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่สี่ กำหนดเซต A เท่ากับเซตของลบสองกับสอง และ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ จงแสดงว่าเซต A เท่ากับเซต B นะคะ จากโจทย์เขาให้เซต B เซต A มาเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิกแล้ว รู้อยู่แล้วว่าเซต A มีค่าเท่ากับนี้นะคะ ส่วนเซต B ให้มาเป็นแบบเงื่อนไข ดังนั้นเราก็ต้องหาคำตอบของเซต B ก่อน จากเงื่อนไขบอกว่า x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราก็จะเอาเงื่อนไขตรงนี้มาหาคำตอบของค่า x นะคะ นั่นก็คือจากเซต B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์นะคะ ครูก็จะเอาเงื่อนไขตรงนี้มาคิดหาคำตอบค่า x นะว่าอะไรที่ยกกำลังสองลบสี่แล้วเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งถ้าดูแล้วมันก็คือสมการกำลังสองนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถหาคำตอบได้นะคะ โดยการย้าย x ย้ายสี่ไปทางขวามือนะ จะได้ x กำลังสองเท่ากับสี่ แล้วก็หาว่าอะไรที่ยกกำลังสองเราได้สี่ นั่นก็คือสองกับลบสองนั่นเองนะคะ ดังนั้น b เท่ากับเซตของลบสองกับสอง a ก็เท่ากับเซตของลบสองกับสอง ดังนั้นก็แสดงได้ว่า a กับ b เท่ากันนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ สอง สาม และ B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ และ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ จงแสดงว่าเซต A เท่ากับเซต B หรือไม่ ดังนั้น A เราทราบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ B เรายังไม่ทราบ เนื่องจากว่ามันเป็นเงื่อนไข ดังนั้นก็ทำแบบตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ จาก x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะแก้สมการกำลังสองนะคะ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ นั่นก็คือหาว่าอะไรคูณกันได้ x กำลังสอง ก็คือ x กับ x นะคะ หาว่าอะไรคูณกันได้ สาม ก็คืออ่าคูณกันได้ สาม บวกกันได้ลบสี่ ก็คือลบสามกับลบหนึ่งนะคะ เราแยกตัวประกอบได้แบบนี้ ดังนั้นเอาไปหาค่า x x ก็จะเท่ากับ สาม กับ หนึ่ง นะคะ ดังนั้น b เท่ากับเซตของ หนึ่ง กับ สาม ซึ่ง หนึ่ง กับ สาม ถือว่าเป็นจำนวนนับนะคะ แล้วก็ a เท่ากับ สอง กับ สาม แสดงว่า a กับ b เป็นไงกันคะ ถูกต้อง a ไม่เท่ากับ b ค่ะ ทีนี้มาดูเซตที่เทียบเท่ากัน equivalent set นะคะ เซตที่เทียบเท่ากันก็คือเซต A จะเทียบเท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อเซตทั้งสองมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน แต่สมาชิกไม่เหมือนกันบางตัว โดยสามารถจับคู่สมาชิกได้หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวอย่างนะคะกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ A B C D E B เท่ากับเซตของ หก แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง จงพิจารณาว่าเซตต่อไปนี้เป็นเซตที่เทียบเท่ากันหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าเราดูแล้วนับจำนวนสมาชิกของ A แล้ว A มีสมาชิกอยู่ห้านะคะ B ก็มีสมาชิกอยู่ห้า แสดงว่าจำนวนสมาชิกของเซต A เท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต B ดังนั้นจะได้ว่าเซต A และ B เป็นเซตเทียบเท่ากัน ตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง กำหนด Z บวกเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก Z ลบเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบ n เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับนะคะ จงพิจารณาว่าเซตต่อไปนี้เป็นเซตที่เทียบเท่ากันหรือไม่ ถ้าเราเขียน z z บวก i เอ่อ z บวก z ลบและ n เป็นแจกแจงสมาชิกนะคะ z บวกก็จะประกอบด้วย เซตของ หนึ่ง สอง สาม Z ลบก็จะเป็น จุดจุดลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง จำนวนนับก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดดังนี้นะคะ เมื่อพิจารณาแล้วเซตไหนบ้างที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเท่ากันก็คือเซตที่มีจำนวนสมาชิก เท่ากัน แต่ว่าสมาชิกในนั้นไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ อ่า จะเห็นว่า Z บวกกับ Z ลบนะคะ สามารถจับคู่สมาชิกกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ Z ลบกับ N ก็สามารถจับคู่กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้เช่นกันนะคะ ดังนั้น ก็สรุปได้ว่า Z บวกและ Z ลบเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน N และ Z ลบเป็นเซตเทียบเท่ากันนะคะ และยังพบว่า N กับ Z บวกเป็นเซตที่เท่ากัน ทั้ง N และ Z บวกเป็นเซตที่เท่ากัน ก็ถือว่า N และ Z บวกเป็นเซตที่เทียบเท่ากันด้วยนะคะ ตัวอย่างถัดไป จงพิจารณาเซตต่อไปนี้มีเซตใดบ้างที่เทียบเท่ากัน มีเซต A เท่ากับเซต A B C D D นะคะ B เท่ากับ สอง สอง สี่ หก แปด C เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นวันในหนึ่งสัปดาห์ D เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ E เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า จุดๆไปจนถึง สิบสาม นะคะ อ่าก่อนที่เราจะพิจารณาว่ามีเซตใดบ้างที่เทียบเท่ากัน เราก็มาดูเซต A ก่อนเนาะ มีเซตมี A B C D D อ่ามี D สองตัวถือว่า เป็นตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเซต A ก็จะเท่ากับ A B C D นั่นเอง ซึ่งมีสมาชิกอยู่ สี่ เซต B เช่นกันนะคะ สอง สอง ถือเป็นตัวเดียวก็เป็น สอง สี่ หก แปด เซต C เป็นวันในหนึ่งสัปดาห์ลองเขียนแจกแจงสมาชิกนะคะ ก็จะได้วันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ เซต D เป็นเซต เป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ ก็จะมีเดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน พฤศจิกายน ส่วนเซต E ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ เมื่อเรานับสมาจำนวนสมาชิกแล้ว เซตใดบ้างที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน ดังนั้นเซตที่เทียบเท่ากันก็คือเซต A B D นะคะ เนื่องจากว่า A มีสมาชิกอยู่สี่ B ก็มีสมาชิกอยู่สี่ D ก็มีสมาชิกอยู่สี่เช่นกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเซต C กับ E นะคะ เนื่องจากว่า C มีสมาชิกอยู่ เจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันในหนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด นะคะ แล้วก็ E ก็มีสมาชิกอยู่ เจ็ด เช่นกัน ดังนั้น C และ E ก็เลยเป็นเซตที่เทียบเท่ากันนั่นเองค่ะ มาดูข้อสังเกตนะคะ ถ้าเซต A เท่ากับเซต B แล้วจะได้ว่า A เป็นเซตที่เทียบเท่ากับเซต B แต่ถ้าเซต A เป็นเซตที่เทียบเท่ากันกับเซต B แล้ว A ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ B นะคะ อ่ามาถึง อ่าสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ วันนี้เป็นของคุณอ่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ถ้าใครใช้ iPhone นะคะ อ่าคนคนนี้ก็คือคุณ Steve Jobs นะคะ เขาให้ อ่า ข้อคิดเกี่ยวกับการศึกษาบอกว่านะคะ always be thirsty and stupid นะคะ บอกว่าจงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เขาได้เขียนไว้เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจว่าให้เราเนี่ย เตรียมพร้อมเสมอในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาในตัวเอง เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ หมั่นศึกษา หมั่นหาความรู้ และรับฟังผู้อื่น ซึ่งเปรียบเสมือนคำคมของไทยที่ว่า อย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว เพราะการทำเช่นนั้นจะไม่ช่วยให้เราได้ประโยชน์อะไรเลย และอาจจะพลาดโอกาสการเรียนรู้ดีๆไปได้นั่นเองนะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียน นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ